สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับท่านผู้ชมครับเชื้อไวรัสโรต้าเนี่ย ต้องระวังลูกน้อยของท่านผู้ชมเองท้องร่วงในช่วงฤดูหนาวนะครับซึ่งก็จะหมดไปไวๆนี้แหละแต่มันสามารถที่อยู่ต่อได้ถ้ามีการติดเชื้อนะครับ ในช่วงที่มีอากาศเย็นๆก็จะเป็นช่วงที่โรคอุจจาระร่วงจากเชื้อไวรัสโรต้าระบาดได้ง่ายครับโดยเฉพาะในเด็กเด็กที่อายุน้อยกว่าห้าขวบห้าปี โดยมีอาการไข้สูงอาเจียน ถ่ายเหลวเป็นน้ำและอาจจะมีอาการขาดน้ำได้ด้วยนะครับเช่นปากแห้งปัสสาวะน้อยไวรัสโรต้าเนี่ยสามารถติดต่อกันได้ผ่านการสัมผัส สัมผัสอะไรครับสัมผัสสิ่งของสัมผัสพื้นผิวต่างๆหรือการรับประทานอาหารที่มีเชื้อไวรัสปนเปื้อน วิธีการในการดูแลเมื่อลูกน้อยของท่านติดเชื้อไวรัสโรต้า ก็คือเน้นการดูแลตามอาการมีจิบหรือใช้ช้อนตักน้ำเกลือแร่รับประทานทีละน้อยๆครับบ่อยๆเพื่อป้องกันการขาดน้ำลดปริมาณอาหารในแต่ละมื้อและเพิ่มจำนวนมื้ออาหารเน้นอาหารย่อยง่ายครับหลีกเลี่ยงยาหยุดถ่ายและยาปฏิชีวนะ ป้องกันได้ครับห่างไกลโรคไวรัสโรต้าก็คือ ล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดเป็นประจำทำความสะอาดของเล่นของเด็กบ่อยๆด้วยนะครับเลี้ยงลูกด้วยนมแม่หยอดวัคซีนโรต้าในเด็กเล็กสามารถลดความรุนแรงของโรคได้นะครับ หากเด็กเล็กมีอาการท้องเสียรุนแรงคลื่นไส้อาเจียนมากรับประทานอาหารไม่ได้เลยแล้วก็ซึมลงควรไปปรึกษาแพทย์นะครับควรไปพบแพทย์ได้เลย นี่คือการเตือนเพราะฉะนั้นถ้าเตือนแล้วปฏิบัติตามเนี่ยลูกน้อยของท่านสุขภาพดีแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับ ผมนิตินันท์พันธวีลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ